แฟนเธอตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วเขาเอาเงินที่ไหน ซื้อเสื้อแบรนด์เนมตัวละสามหมื่น
เงินนี้หนูต้องส่งไปให้พ่อ ทำไมพี่เดี่ยวถึงทำแบบนี้
ส่งให้แต่พ่อแล้วผัวคนนี้ล่ะ
ทำไมพี่ไม่หางานทำ ทำไมถึงไม่มองอนาคต
เพราะแม่บ้านอย่างหนู มันไม่มีอนาคตอยู่แล้วจงตกต่ำต่อไปเถอะฟ้าเรา เลิกกัน
Lovely Family ที วี เพิ่มคำว่าฟังก์ชันในข้อสองให้ฉันด้วย
ค่ะคุณออม
เออ ฟ้า
ค่ะคุณออม
พ่อเธอเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ แต่หนูก็ยังต้องหาเงินใช้หนี้ที่ยืมเขามารักษาพ่อค่ะคุณออม
อืม สู้ๆนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอก
ขอบคุณค่ะคุณออม แค่นี้คุณออมก็ช่วยหนูเยอะแล้วค่ะ ไหนจะเงินสด ไหนจะงานพิเศษที่ให้หนูทำ หนูไม่กล้าขออะไรคุณออมอีกแล้วล่ะค่ะ
จำไว้นะฟ้า พลังแห่งความดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัว และผลักสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรา
ขอบคุณค่ะคุณออม
เออ แล้วแฟนเธอล่ะ ได้งานทำหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณออม แต่เมื่อวานหนูให้เงินเขาไปซื้อเสื้อวิน เอาไว้ใส่ขับวินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านค่ะ
มานี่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 
อะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน
มีอะไร ฉันต้องรีบไปทำงานนะ
ยังไม่ให้ไป
ตอนนี้ฟ้ามันทำความสะอาดอยู่คนเดียวนะ มีอะไรก็พูดมา
สุขสันต์วันเกิดนะ
แกจำวันเกิดฉันได้เหรอ
อืม
ออมลูก
ค่ะคุณแม่
งานใกล้เสร็จหรือยังลูก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า
ใกล้แล้วค่ะคุณแม่ วันนี้ก็น่าจะเสร็จ
ดีเลยลูก พรุ่งนี้ท่านประเสริฐจะเข้ามาดูงาน จะได้เซ็นเอกสารให้เสร็จทีเดียว
เสร็จแน่นอนค่ะคุณแม่ หนูรับประกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นข้างบนก่อนนะ
ค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้า
คุณออมคะ หนูขอตัวไปทำความสะอาดห้องรับรองก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงหนูมาปั่นงานให้ค่ะ
ตามสบายจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจนะสำหรับเค้กวันเกิด แกทำแบบนี้กับฉัน คิดอะไรกับฉันปะเนี่ย
แล้วถ้าคิดล่ะ
เฮ้ย แต่แกเป็นแฟนกับฟ้านะ
คุณออม
นั่นแฟนเธอนี่ มีธุระอะไรกับบีมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เขาเป็นเพื่อนกัน ไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะคุณออม
แต่ดูเขาสนิทสนมกันจังเลยเนาะ ฟ้า
ค่ะคุณออม
แฟนเธอตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
แล้วเขาเอาเงินที่ไหน ซื้อเสื้อแบรนด์เนมตัวละสามหมื่น ฉันไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ คุณออม
แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งฉันเลิกกับฟ้าล่ะ
ไม่รู้อะรอให้ถึงวันนั้นก่อนก็แล้วกัน
แน่นะ
เออ ฉันไปทำงานแล้ว
ใช่เหรอพี่เดี่ยว เพื่อนเขาทำให้กันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อย่ามางี่เง่าหน่ะฟ้า มันไม่ได้มีอะไร อ๋อ หรืออยากจะให้พี่มีอะไรกับบีม
พี่เดี่ยว
ฟ้า โอ๊ย
พี่เดี่ยว ฟ้าขอโทษ เจ็บหรือเปล่า
ดีนะโดนหน้า ถ้าโดนเสื้อแล้วเสื้อพี่ขาด พี่ไม่ยอมแน่
พี่เดี่ยว พี่เดี่ยวเอาเงินมาจากที่ไหน ซื้อเสื้อตัวละสามหมื่น
อ๋อ เงินพี่สิ
แล้วเสื้อวินที่หนูให้ไปซื้อล่ะ
ไปไม่ทัน มีคนตัดหน้าไปก่อน พี่ก็เลยไปซื้อตัวนี้
เอ๊ะ หนูให้พี่ไว้ซื้อเสื้อวินแค่หมื่นห้า แล้วอีกหมื่นห้า พี่เอามาจากที่ไหน
อ้าว นั่นเงินฟ้าเหรอ
เงินนี้หนูต้องส่งไปให้พ่อ ทำไมพี่เดี่ยวถึงทำแบบนี้
ทำไม ส่งให้แต่พ่อแล้วผัวคนนี้ล่ะ
พี่รู้ไหม ว่าหนูต้องเหนื่อยขนาดไหน กว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาท ทำไมพี่เป็นคนเลวแบบนี้
ฟ้า หนูโทษแต่พี่ เคยโทษตัวเองไหมว่าหนู มันกระจอกขนาดไหนผัวคนเดียวยังเลี้ยงไม่ได้
แล้วทำไมหนูต้องเลี้ยง ทำไมพี่ไม่หางานทำ ทำไมถึงไม่มองอนาคต
ทำไมต้องมอง เพราะแม่บ้านอย่างหนู มันไม่มีอนาคตอยู่แล้ว จงตกต่ำต่อไปเถอะฟ้า พี่จะไม่ทนต่อไปอีกแล้ว เรา เลิกกัน
น้องบ่แม่นต่อก็เจ็บแน่ละเนาะยามถือหักใจ น้องบ่แม่นต้นไม้น้องก็มีหัวใจ จังอายคือกัน
เย็นนี้ไม่ต้องมารับนะที่รัก
อ้าวทำไมล่ะที่รัก
เขาจะทำโอ
แหม ดาลิงของเขานี่ขยันจริงๆ
คุณออม
เข้มแข็งไว้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มอเตอร์ไซคันนั้น หนูเป็นคนดาวให้ เสื้อผ้าที่เขาใส่ หนูก็เป็นคนซื้อให้ ผู้หญิงคนนั้น เขาก็เป็นเพื่อนของหนู ทำไมเขาถึงทำกับหนูแบบนี้
แค่ใจชั่วคราว ที่เธอนั้นเอามาเพื่อแก้เหงาแทนบางคนเท่านั้น ใจที่ให้ไป หากไม่สำคัญ ขอคืนให้ฉัน
ฟ้า
ดูแล
จำคำฉันได้ไหม สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเธอ แล้วจะผลักสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเธอ
คนที่พร้อมดูแล
ค่ะคุณออม
ไป มีงานสำคัญรอเราอยู่ รีบขึ้นไปแก้งานกันเถอะ วันนี้ final วันสุดท้ายแล้วด้วย เดี๋ยวจะส่งงานไม่ทัน
ค่ะคุณออม
เริ่มใหม่กับใครสักคน
เขาไปทำงานก่อนนะ
เออที่รักเดี๋ยว
อะไรหรอ
เขา ขอตังค์ห้าร้อยสิ
อะไรนะ เมื่อวานขอเงินไปสมัครงานพันหนึ่งหมดแล้วหรอ
หมดแล้ว
แล้วได้งานหรือเปล่า
ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันได้ยังไง เมื่อวานก็มาส่งเขาแต่เช้าไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่มาส่งเสร็จเขาก็กลับไปนอนต่อ ขอตังค์ห้าร้อยนะที่รักเดี๋ยวตอนเย็นมารับ
เกิดใหม่สไป
บีมบีม บีมรอเดี๋ยว บีม
ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสบริษัทของดิฉัน
ยินดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งลูกนั่ง
ไม่ทราบว่างานโปรเจกต์นี้จะเสร็จภายในสามเดือนแน่นะครับ
สักครู่นะคะ ออม
เสร็จทันค่ะ แต่หนูต้องมีผู้ช่วยนะคะคุณแม่
เอาสิลูกประกาศรับสมัครได้เลย
ไม่ต้องประกาศหาคนหรอกค่ะ หนูมีผู้ช่วยมือดีอยู่แล้วล่ะค่ะคุณแม่
อ้าวคนไหนลูก
ก็ฟ้ายังไงล่ะคะคุณแม่
ฮะ แม่บ้านคนนี้น่ะเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ ถ้าไม่ได้ฟ้าช่วยหนู โปรเจกต์นี้ก็ไม่สำเร็จแน่ๆค่ะ
อ่ะแม่เชื่อใจหนู ท่านคะ โปรเจกต์นี้เสร็จแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ด้วยความยินดีค่ะท่าน
บีม
เจ็บนะ
จะเจ็บกว่านี้อีกถ้าไม่เอาเงินมาให้เขา
หอ แกคิดว่าฉันอ่อนปวกเปียกเหมือนเมียเก่าแกเหรอ
หรืออยากจะลองฮะ
แล้วแกล่ะ อยากเห็นฉันร้ายไหม แต่ถ้าฉันร้าย แกก็อย่าไปฟ้องแม่ก็แล้วกัน
เฮ้ย
ท่านคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษค่ะ หนูขอโทษ
เธอพาแฟนเธอออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้แล้วพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงาน
เออท่านประธานคะ มันไม่ใช่แฟนหนูค่ะ
ที่รักทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ออกไป
ตั้งแต่ฉันรู้จักกับแก ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ที่รักที่รัก
ท่านคะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
หนูพี่ขอโอกาสได้ไหม นะหนูนะ
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ
ค่ะ
นะหนูนะ พี่รักหนูจริงๆนะ
พี่เดี่ยว ตั้งแต่หนูเลิกกับพี่ ชีวิตหนูก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้น พี่ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ อย่ามายุ่งกับฉันอีก
มองดูใบไม้ที่ร่วงหล่นมองดูสายฝนที่โปรยปลายมองดูน้ำตาฉันตกใน
ฟ้า ฟ้า ฟังพี่ก่อนฟ้า ฟ้า กลับมาฟังพี่ก่อน
วันที่เธอจากไปไม่หวนคืนวันดีๆที่เธอลืมไม่สนใจวันเงาๆแบบนี้เธอทิ้งฉันไปได้ไง มันเจ็บจนทนไม่ไหวมันเจ็บจนบอกไม่ได้มันเจ็บข้างในหัวใจหัวใจที่มีแต่เธอใจหนึ่งก็ยังคงแค้นใจหนึ่งก็ยังคงรักทั้งรักทั้งยังอกหักอกหักจากคนที่ใจดำใจดำ คำคืนนี้ มันปวดร้าวมันเจ็บช้ำ